โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืนหวังเจียนแม็กซ์ไอนะครับผมเป็นธนูน้ำแข็งแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาลุยกันอยู่ในด่านวิหารฟาโรห์นะครับยังไงก่อนรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับผมนะครับโอเคแล้วผมเป็นดัมมี่ด้วย สวัสดีครับเฮ้ยแตกสวยจัดไป ไอ้นี่ว่าไงอะพี่โอ้โหแม่งวิ่งไปละ ผมรอตรงกลาง ตามทันไหมทุกคน นี่ไงตามทันอยู่สวย ตัวนี้เลย เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นครับ อ้อมมานี่อ้อมมานี่อ้อมมานี่ชื่อ ใต้หอมีปะวะนี่ไงมีผมเข้าใต้หอเลยแล้วกันอย่างนั้นอะ ชื่อ สวัสดีครับโอ้โหยังไม่ ได้เข้าเลยแม่งตายห่าทางขึ้นลงบันไดแหละ จะเข้าไปยังไงอะทีนี้ งานยากอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเป็นล่องหนเหรอ โอ้โห ยิงไปด้วย ซึบ สวัสดีครับพี่ชายแตกไปหนึ่งสวยมาทีก่อนตายกูเอาไปหนึ่งเว้ย แจ๋ว เหลือสามตัวท้ายครับ จังหวะนี้ แล้วแม่งบอมจีจีกันหมดเลยเนี่ย ผมจะยัดได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนหอกันนะครับบอมจีจีแคมป์หอนี่เป็นอะไรที่นรกสำหรับมัมมี่มากนะครับ ใช่ปะ นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไป แล้ววิ่งเว้ย อ้ายฟันไม่โดน เข้าไม่ถึงตัวครับ เขาไม่ยิงหนักกับตัวเนี้ยเอาแตกสวยครับจีจีแตกแล้วครับ เอาจีจีแตกแม่งมีมีดวิ่งต่อผมดักตรงนี้แล้วกันเผื่อมันวิ่งมา เนี่ยดูด ไม่ดูดนะพี่เออแค่นั้นแหละสวย คนฝากหน่อยแล้วกันนะครับฝากกระทืบไลค์นะครับนานๆทีลงคลิปทีก็ ฝากหน่อยแล้วกันนะครับผม พยายามจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างนะครับ ไม่ค่อยได้นั่งหน้าคอมด้วยแหละนะครับ เฮ้ยตรงนี้มันมีเหรอเอาแล้วผมแม่งบักยิงไวไม่ติดได้ไงเนี่ย ถ้าบักยิงไวติดเมื่อกี้ฟาโลตัวเมื่อกี้เสร็จเรานะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ติดอ่ะอันนึงนะ โอเคติดแล้วครับ บักไม่ติดเฉยเลย โอเคแตก สวย มาเลย ตอนนี้มัมมี่มันก็เป็นกันกี่ตัวเนี่ย4ตัวนะครับ ต้องให้มัมมี่ได้ตบเพิ่มครับถึงจะมันนะครับ เงียบจัง ลองล่าดูไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ตามมาดิเอาแตกหนึ่ง ไป ยังก่อนเพื่อน เอาป่ะเอาป่ะ ผมไม่เข้าไปหรอก เฮ้ย ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวดูตรงนี้กัน มาดิ แตกไปครับสวย เดี๋ยวเราหาจุดแคมป์ได้แหละ เพราะว่าตอนเนี้ยคือ คนเริ่มโดนแล้วครับ ยังก่อนเพื่อน ตายไหม เอ้ยโอ้โหหลังเข้าไอ้เหี้ยโดนเลย ถ้าแบบว่าเราแคมป์จริงๆเราก็รอดได้นะแต่ผมมันรู้สึกว่าเล่นเป็นคนอะ มันต้องล่ากไว้ไหนๆปืนเรามันก็เกรียนขนาดเนี้ย โอเค ข้างหลังมีครับ แตกโดนลาดไปแล้ว ช่างมันแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองแคมป์ให้ดูแล้วกันนะครับสักตาหนึ่ง ชึบชึบชึบ เอ้าเรียบร้อยคนแตกแล้วครับมา รอเลยครับบักบี้เนี่ยได้นัวแน่นอนเนี่ยมาแล้วเนี่ยมัมมี่อ่ะ เฮ้ย เอาแตกดิพี่เนี่ยพี่เราห้าว มาแล้วสวย ผมมองตรงกลางแล้วกันนะครับ เอาเพื่อเราล่วง นี่ครับมองตรงกลางไปเลยครับ โอเคแตกสวย เฮ้ยเพื่อนจะรอดไหมเนี่ย โดนแฟดฮะ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น จริงๆเราเล็งตรงกลางไปเลยก็ได้นะครับชิวๆยังก่อนเพื่อนไปขึ้นทำไม เอาแตกตรงนี้แตกสวย เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เอาละเพื่อนเราเริ่มโดนทีละคนแล้วครับ โอ้แล้วนี่เกิดอย่างใกล้เลยอะ เออ ทางขึ้นมา เอามันลงไปก่อน ลงไปมึง โอ้สองทางเลยเหรอพี่ เอานี้ก่อนแล้วกัน ข้างหลังต่อเฮ้ยโอ้โห เจนนะพี่ โอเคครับมีนะเนี่ย วิ่งดิเฮียเอ้ย แตกไปครับสวย มีดักปะเนี่ย เสียวดักมากเลยอะ ไปแล้วครับ วิ่งกันครับตอนนี้ โอเค ตายซะ แจ๋วครับนี่ครับมันแรงมากครับบอกเลยธนูตัวนี้ยิงกันเพลินๆนะครับ มองตรงนี้แล้วกัน ไปดิ แอบตรงนี้ตัวหนึ่ง ฟาโลครับ เจ็บครับผม ไป ลุย ตาย ตายไหมมึงไปดิ นี่ครับถอยไปแล้วล่าสุดมันถอยไปแล้ว เฮ้ยชิบหายตัวดูด เล่นรักษาระยะห่างกับมันไว้นะครับตัวดูดเนี่ย โอเค ตายครับผม พาโลเฮ้ยบักโล่มาปะเนี่ย แม่งมาพร้อมโล่เลยครับ ตายดิมึง ยังก่อนพี่ยังก่อน ไป พาโลตายซะ ไม่พาโลไม่ตายอ่ะ ถึกมากตัวนี้น่าจะบักมาแหละครับ ชัวร์แหละ ยิงไม่เข้าเลยครับ ตัวอื่นกันมาตัวอื่นกันมา โอเคตัวอื่นแตกเลย โอเคเนี่ยครับตัวอื่นก็แตกเลยครับ <laughs> เรียบร้อยอะ คิวไม่รู้กี่ตัวนะครับตอนนี้ยิงไปเยอะมากครับ โอเคครับแล้วก็มาต่อที่ราวนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้ผมโดนส่งไปเป็นมัมมี่ครับก็ตัดทิ้งไปแล้วกันเนาะนะครับมาเริ่มที่ราวนี้ครับผมหวังว่าตอนนี้คงไม่ได้เป็นเนาะ ไปเลย ผมขึ้นมาละ โอเค parking ไว้เรียบร้อยครับตอนนี้ 2 1 โอ้ยข้างหลังผมเป็นวะ แตกยังวะแตกกันเนาะ สวยครับ เกิดปุ๊บแตกปั๊บ มัมมี่ค่อนข้างน่าสงสารเลยอะห้องเนี้ย โอเค แตกเรียบร้อย เอาห้องหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นยืนนิ่ง เสี่ยวไม่ออกห้องอย่างเดียวไม่ใช่อะไรฮะ มาแล้ววะ ไหนละแบงล่างร่วงไปแล้วแตกแล้ว โอ้ my god จะรอดไหมเนี่ยมัมมี่ตอนนี้กู โดนยำเละขนาดนี้ แค่รอเกิดใหม่ โอเคครับผม จริงเราสามารถเดินล่าได้นะไม่เสียหายไม่เสียหาย ปึ๊บ เมื่อกี้ข้างบนนี้มีตัวหนึ่งปะ เอ้าเฮ้ย ลงไปแล้ว ไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแตก สวยครับ วิ่งทะลุไปเลย สวย <laughs> แอบในโรง มัมมี่ถึงกับแอบแล้วฮะตอนนี้ มัมมี่บอกไม่ไหวแล้วกู ใครไหวไปก่อนอะมัมมี่บอก โอเค ชึบ มาดิ ปุ๊บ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  หลังเสา เจ็บปะเนี่ยตายเถอะเออสวย เฮ้ยไม่ตายทีตัวเนี้ย สวยครับตายครับ เอ้าโดนดักเฉย ไม่ไรครับผม เราล่าต่อเลยเฮ้ยจะตายผมจะตายผมจะตาย ผมโดนดักอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้า มาดิ พันไม่โดนนี่กู เฮือ แตกครับผมไป ไล่กันต่อ เฮ้ยเขาไม่ร่วงเลยอะตอนนี้เขานิ่งมาก โอ้โหโดนกบ <laughs> ชุดกบยิงโอ้ ชุดมันน่ารักจังวะ มา แล้วโดดเข้าหลังครับผม โอ้ฟันไม่โดน มันแบบว่าต้องแบบว่า เล็งดีๆนะครับเข้าผิดจังหวะคือตายนะครับสำหรับมัมมี่นะ เกิดตรงนี้ด้วย ตรงกลางมีครับผม จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย นี่ไงต้องกะจังหวะดีๆครับในการเข้าไปฟันอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเฮ้ยอ้อม โอ้โหถ้าแม่งไม่อัดพื้นนะผมได้นะช็อตเนี้ยเข้าหลังแบบเต็มๆเน้นๆนะไม่ยะ เฮ้ยครับบักบียังมีอยู่ครับผม10 วิครับ ผมว่าถ้าแบบว่ามันมัมมี่เกิดได้ไวกว่านี้แบบไม่ติด cooldown นานขนาดนี้ผมว่ามันสนุกอยู่นะเล่นในมัมมี่อ่ะคือเล่นมัมมี่มันเกิดนานเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้แหละนะครับ โอเคครับปีนี้คนก็ชนะไปนะครับ ไปเว้ย ทุกคน ลุยครับ คนก็เต็มห้องเลยครับตอนนี้ ประชากรเน้นเอียด มา ฟาโฟ ผมยังไม่เป็นนะตอนนี้ ยิงแม่งก่อนเลยหลังเป็นปะเนี่ยหลังไม่เป็นนะครับโอเค สวยครับ นี่แล้วก็เนี่ยมองตรงกลางไปครับ เฮ้ยทางขึ้นมาแล้ววะ แตกครับผม ข้างหลังมาแล้วพี่ระวังนะ ยังรอดอยู่ปะเนี่ยรอดอยู่รอดอยู่ โอเคครับแล้วก็มองตรงกลางไปเลยครับผม นี่ครับวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมางี้ยังไงอุ้ยเจ็บ ไม่ตายวะตายเถอะสวย โอเคครับเจ๋วเลยครับตอนนี้มันมีก็เป็นกันเยอะนะ เป็นกันเยอะแล้วเป็นกันเยอะแล้วทางขึ้นมีตัวหนึ่ง อุ้ยเกือบกู แม่งกดจีฝ่าเลย ตรงกลางครับปึ๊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 บแตก ยังไม่ทันได้โดดตายห่าแล้ว เฮ้ยจะง้างระเบิดปะ สวยสวยสวย ยิ่งมันมีตบคนได้เยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งยิงได้เยอะเท่านั้นนะครับมันยิ่งมันเลย โอเคครับแต่ผมรู้สึกว่า บักบี้เหมือนจะไม่มีใครขึ้นมา มาไหมเนี่ย ข้างล่างมีครับผม อยู่ไหนกันวะ เฮ้ยแฟดปะเนี่ยโอ้โหโดนแฟด เฮือโดนแฟด หน้าสั่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะต้องล่าครับผมเดี๋ยว1 นาทีผมลงไปล่าดีกว่า ตายช่างมันนะครับ ติ่มเงี้ยไม่มีมัมมี่ขึ้นมาช้าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีนะอาจจะมี นี่ไงเข้ามาละ ตายไหมมึง ไม่ตายว่ะ ถึกเลยตัวเนี้ย ถึกจัด บักมาแน่นอนครับ เอ้าตายเฉย อันเนี้ยบักชัวร์ไม่ตายครับมันไม่ตายน่าจะบักแล้วแหละชัวร์ครับ แล้วผมวิ่งอ้อม แล้วผมกลับไปทางเดิม มีตัวดักว่ะ ปล่อยมันก่อนนะปล่อยมันก่อนเลย ไว้ก่อนนะครับ แม่งถึกอ่ะ เราสามารถปั๊มแต้มมาตัวนี้ได้ป่าวะ แต้มขึ้นปะ237แต้มไม่ขึ้นนะครับ นี่ปั๊มมาตัวพวกนี้ดีกว่า โอเคเราต้องวิ่งแล้วครับทุกคน เฮ้ยเอาอะไรปืนอะไรมาเนี่ย โอเคมีตัวตามเรามาปะเนี่ย โอเคสวยครับตัวฟรีตัวหนึ่งวะ ไปไหนแล้ววะ ชึบ ไปไหนพี่ คุยกันก่อน สวยครับแต่ครับผม2 วิ ทีนี้น่าจะรอดนะครับ เฮ้ยโอ้ยเกือบโอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ